อารมณ์ไม่ดีวันนี้ตื่นมาแบบ
ย อารมณ์ไม่ดีเหรอวันนี้
ร้องเพลงเลย ร้องเพลงอันนั้นเลย
สวยจัง
แป้งก่อนเสือลมณ์ดีไปกินข้าวต้มมัดมีข้าวต้มมัดเพียบเลยเชื่อกันเนี่ยไปเหมาตลาดมาเนี่ย
เออ
หึเอากลับไปกินบ้านด้วยปะเอาไหมเออกิน
หนาวเหรอหน้าสั่นเลยน่ะ
หนาวพี่เพราะว่าสระผมไม่สระไม่ได้เหม็นพี่
อืมเยี่ยวรถที่นอน
เดี๋ยวไปนั่งก็หายละ
ไม่เบาะเบาะทิ้งไปเลยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่
อุ้ยไม่งั้นอุ๊ยอุ้ยกัด
อุ้ย กัดอีกแล้ว
งับเข้าไป ไม่มันตากแดดเนี่ยมันจะหายเพราะซื้อก็ต้องซื้อตลอดไง
โอ้ยตาย ไป ไปนั่งปะปะ
เพราะว่าฉี่ตลอด
เราจะพาไปนั่ง
เดี๋ยวจะไปปะต่อมันยังไม่เสร็จไปปะข้างใน
ไป ไปนั่งไม่ดื้อเนอะ
อารมณ์ไม่ดีเพราะว่าเหมือนอารมณ์เสียที่เปิดประตูเมื่อกี้ไม่ได้ไงไม่มีใครมาเปิด
ไปไปร้องเพลงกัน อ๋อ ประตูห้องเหรอ
เขาตื่นนานแล้วโอก็เลยโมโหมั้งตื่นนานแล้วไม่มีใครเปิดประตู
อ๋อ ไป ไปไปค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน
นั่งก่อนกินข้าวต้มมัด
ไปกินของอร่อยอร่อยของโปรดเนอะนะไปเออไป
เออเริ่มดีแล้วอ่ะเดี๋ยวจอดแป๊บนึง
อืมไป
เดี๋ยวก็ฟ้าตรงนี้
โอ้โห สวยจังเลยวันนี้
พื้นนี้ต้องถูใหม่ละ
สวยจังเลยเนี่ยพี่โจกหันไปทางนู้นเลยให้เห็นบอกเออ
ไอ้ตอนนี้ไอ้เขียงมันเอาไปไว้ไหนวะ
เอาก็เถอะไปกลางๆเลยเดี๋ยวตก อ่ะนั่งนี่นั่งนี่
จะได้จะได้เอาของอ่ะหายแล้วหายแล้วอ่ะมามานั่ง
โอ้จับจับจับลูก โอ้อารมณ์ดีแล้วนะ
หายแล้ว อ่ะนั่งนี้ต้มมัด
หายดีอารมณ์ดีละ
ไม่ใช่มึง
อ้าวไม่หาย
อ่ะไม่หายยังไม่หายอ่ะนั่งนี่แม่นั่งนี่นั่ง
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนนะ นั่งก่อนไปคนสวยนั่งก่อน ค่อยๆค่อยๆไปนั่ง
อ่ะนั่งนั่ง
นั่งเออ กินขนมเร็ว
อ่ะอ้อมมาอ้อมมาตรงนี้
นั่งนั่ง นั่งนั่งอึ๊บ
ใช่ไหม
เออเออใช่มาสลับนั่งนั่งนั่ง
ไปนั่งนั่ง
อ่ะนั่งลง
อ่ะนั่งนั่งลงนั่งลงค่ะ นั่งลงเลยแม่ค่อยๆนั่ง เออ เก่งเก่งเก่งนั่นแหละ นั่งเลยนั่งลงไปเลย นั่งลงไปเลย นั่งลงไปเลยหนูจับอยู่ เออปุ๊บโอเค
เดี๋ยวเอาไว้นี่ให้แป๊บนึง
นั่นแหละ
นี่น้ำน้ำเต้าหู้
อ่ะหงายท้องไปเลยหงายท้องไม่ใช่วะพิง
อ่ะพิงพิง
พิงปะ
พิงพิงก็ได้
นั่นแหละพอละได้ละเอาพิง โอเค นั่นแหละ นั่นแหละ นี่ชมวิว เออ ชมวิวโอ้อันนี้อารมณ์ไม่ดี นี่ชมวิวอ๋อกระทงเก็บหมดแล้วใช่ปะ
พี่ปุ้งเก็บแล้วมั้งเออ
นี่มันช่อง
เก็บไปไว้ไหนวะ
นี่มีห้องนะอะไร
ไว้นู่นแน่เลย
โอ้จะกินแล้วจะกินแล้ว
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จกเอาให้
น้ำเต้าหู้เสือมาเผื่อพี่นั้นนี่มันลงกว่าจะได้กินไม่ร้อนแล้วเนี่ย
อืม เดี๋ยวกินกินน้ำเต้าหู้ว่าไงคะ
ไม่ถูกไม่ถูกนะ
ชุดหนูซื้อให้ไง
ก็ฉันคนเป็นคนดี
อะไรนะ
ฉันเป็นคนดี
อ๋อแป้เป็นคนดีใช่เป็นคนดีไง
และจะนำมาผ่าน
อันนั้นพี่จกไงลูกสาวคนรองอาบน้ำให้แม่
แล้วที่บ้านแกเป็นอะไรเนี่ย
ก็เขาอาบน้ำให้ไงให้แม่สวย
รู้ไหม มาที่มาทำพังพานเนี่ยแล้วฉันทำอะไรรู้ไหมแล้วมึงจะต้องตาย
ๆฮะ มายังไม่ตายตีทำศัลยกรรมมาตั้งเยอะ
นอกจากทำมัง
อยู่อีกหลายปีอยู่ให้คุมนิดนึง
แล้วคนเดียว ตูเป็นอะไร
นะนะ
มึงมึงผ่าน
เออ เออจ้ะ
ไม่มึง
ร้องเพลงหน่อยสักหนึ่งบทเพลงเลยปะตอนเช้าเช้าขอสักหนึ่งบทเพลง
ฉันไม่มีทาง
ฉันไม่มีบทเพลงนะ โอเคได้ เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินไอ้นี่ไง กินข้าวต้มมัดของโปรดเนาะโอเคไหม ยายมวยกินทุกวัน เนาะ
ฉันไม่กินเธอค่ะ
เอ้ยไม่กินเดี๋ยวก่อนเถอะเห็นกินไม่หยุดแน่ๆ ของโปรดน่ะมาแล้วสระผมทุกคนหัวเหม็น
เปียกหนาว
อุ้ยต้องซ่อมอย่าให้แกนะ ให้แกถือกินได้เลย
ไอ้เขียงมันเอาไอ้ ไปไหนวะเนี่ยจะวางของ ไอ้อะไรเขาเรียกอะไรแค่